กับผมวีรศักดิ์แก้วพลอยกำนันตำบลคลองท่อมเหนือตำบลคลองท่อมเหนือเป็นตำบล คุณภาพในอำเภอคลองท่อม แล้วก็ มีจุดแข็งในหลาย ๆ ด้าน ตำบลคลองท่อมเหนือเรามีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ เช่นสระมรกตน้ำตกร้อน สร้างรายได้แก่คนในชุมชนในเรื่องของการค้าขายต่างๆ แล้วก็ การประกอบอาชีพทางด้านการท่องเที่ยว เป็นแหล่งที่อยู่ของนกแต้แล้วท้องดำ แห่งเดียวในประเทศไทย เรามีผู้นำชุมชน กำนันผู้ใหญ่บ้าน และกลุ่มองค์กรที่เข้มแข็ง เป็นแกนนำหลักในการพัฒนาตำบล เช่น กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กองทุนหมู่บ้าน กองทุนกขกจ คณะกรรมการสตรีตำบล คณะตมานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีและกลุ่มอาชีพต่างๆ เรามีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ แหล่งน้ำซึ่งเป็นต้นน้ำของอำเภอคลองท่อม และมีที่ดินที่สมบูรณ์ ซึ่งเหมาะแก่การเพาะปลูกทำเกษตรและประมง แต่ในขณะที่คนในชุมชนส่วนใหญ่มุ่งเน้นการ ทำเกษตรเชิงเดี่ยว ได้แก่สวนยางพารา สวนปาล์มน้ำมัน มุ่งเน้นการทำขาย ไม่เน้นการทำกิน ซึ่งต้องพึ่งพาอาหารจากภายนอกเป็นหลัก จากสถานการณ์แพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา ทำให้พบว่า อาหารกลับเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีพ ทางผู้นำในตำบลจึงร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอคลองท่อม จัดทำโครงการสร้างความมั่นคง ทางด้านอาหาร ขึ้น โดยการส่งเสริมให้คนในชุมชนน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในชีวิต มุ่งเน้นการทำให้มีกิน มีใช้ แบ่งปัน เป็นเบื้องต้น เหลือจึงค่อยขายเพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารให้เกิดขึ้น โดยส่งเสริมให้ทุกครัวเรือนปลูกผักสวนครัว ห้าถึงสิบ ชนิดรอบๆบ้าน เช่น ถั่วฝักยาว ถั่วพลู แตงกวา ผักบุ้ง กวางตุ้ง คะน้า มะเขือ พริก มะละกอ กล้วย โหระพา มะนาว ตะไคร้ ขมิ้น ข่า เป็นต้น การพัฒนาศูนย์เรียนรู้เป็นครัวชุมชน ทุกคนกินได้ ร่วมกันปลูก แลกเปลี่ยน นำไปบริโภคในครัวเรือน รวมถึงการแบ่งปันเมล็ดพันธุ์ พันธุ์ผักต่างๆ ให้คนในชุมชนได้นำไปปลูก การเลี้ยงปลา เช่นปลาดุก ปลาหมอ ปลาทับทิม เลี้ยงกบ เลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด เป็นต้น ซึ่งจากการดำเนินงานพบว่าชาวบ้านส่วนใหญ่มีความตื่นตัว และให้ความสำคัญกับการปลูกผักสวนครัว เลี้ยงสัตว์น้ำ เลี้ยงสัตว์ต่างๆ ทำไร่ ปลูกข้าว กันมากขึ้นในทุกหมู่บ้าน เกิดการแลกเปลี่ยนกันในชุมชน เหลือก็ขาย รวมถึงมีการรวมกลุ่มการแปรรูปเพื่อให้สามารถเก็บรักษาไว้ได้นาน และเพิ่มมูลค่าให้สูงขึ้น เช่น การแปรรูปเครื่องแกงจากวัตถุดิบในชุมชน การแปรรูปกาแฟ การแปรรูปปลา การทำขนมต่างๆ ส่งผลให้ชุมชนสามารถพึ่งตนเอง มีอาหารบริโภคที่ปลอดภัย และสามารถเป็นแบบอย่างให้กับชุมชนอื่นได้